ท่านผู้ชมข่าวต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงแรมอมารีดอนเมือง มีการจัดงานมอบรางวัลนะฮะแก่บุคคลที่ทำคุณประโยชน์ ครูอาจารย์ศาสนพิธี และนักธุรกิจผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับก็มีหลายรางวัลเลยนะฮะ Best Award ASEAN Brand Best Product Award รางวัลเนตรอัยรานะฮะแล้วก็มีการมอบทุนสมทบทุนในโครงการของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทั่วประเทศด้วยครับโดยดร.พัชรินทร์ภูลสวัสดิ์นะฮะ ประธานโครงการนะฮะก็จัดโดยดร.อำนาจ หมักสดายประธานสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยประธานมอบโล่รางวัลในครั้งนี้เนี่ยก็ได้รับเกียรติจากพลเอกจิตรศักดิ์เจริญสมบัติซึ่งแขกที่ได้รับเกียรติจากทางรายการเนี่ยนะฮะที่ได้ไปสัมภาษณ์มาจะเป็นท่านไหนบ้างเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
สินค้าชื่อโดเรมีจะมีโดเรมีแล้วก็จอมจันทร์แล้วก็มีสินค้าอีกหลายตัวมากเลยค่ะที่เป็นพวกเครื่องสำอางคุณสมบัติส่วนมากแล้วจะช่วยพวกเรื่องสิวฝ้าทำให้ผิวขาวแล้วก็ช่วยดูแลผิวหน้าผิวกายอะค่ะช่องทางสามารถติดต่อได้ภายในเพจจอมจันทร์ค่ะ
ยินดีกับทุกท่านที่ได้รับคัดเลือกรับรางวัลนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ